สบายดี
สบายดีสบายดีกันหมดทุกคนเด้อ
สบายดีกันยามเช้าเด้อเนาะคือมื้อนี้น้อง
เช้าสุดๆเลยน้องบอม
แม่
<laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลา
เช้าในประวัติศาสตร์
4:53 น.ทุกคนความเศร้าหันบ่เฮอว่าเลยแหละ
คือทุกคนมื้อนี้พากันมานั่งมานั่งในซอยเปรี้ยวๆสิเนาะสองคนเนาะ เป็นตาย้านเนาะน้องอยู่เนาะ
<laughs> ก็คือวันนี้เนาะเฮาเนาะน้องบอมกับน้องยูเนาะ ก็คือสิพากันออกเดินทางกลับลองสานเด้อพี่น้องเพื่อไปส่งหลานเนาะ
แม่น
แต่ว่า รถคันที่เฮาไปส่งหลานหั้นน่ะ
เรื่องไม่เกิดก็เกิดขึ้น <laughs> เรื่องไม่ให้เกิดก็เกิดขึ้นเพิ่นว่า
รถคัน คิดว่าเพิ่นมาแล้ว <laughs> รถคันที่ไปส่งหลานหั้นน่ะบังเอิญเต็มแล้วเนาะทุกคนเต็มทั้งคนทั้งรถเต็มทั้งคนทั้งเครื่องอยู่รถหั้นน่ะ
เต็ม แม่น
แล้วบัดนี้น้องบอมน้องยูน่ะเป็นตัวบ่สำคัญ
<laughs> บ่แม่นเป็นคนนะเป็นโตที่บ่สำคัญ
เป็นตัวที่บ่สำคัญแล้วเขาก็เลยบอกว่ารถเต็มแล้วบ่ฮู้ว่าสิอันเฮาไปแนวใดเนาะทุกคนแล้วตอนนี้น้องบอมน้องยูก็คือจะมีคนกลับบ้านเนาะน้องบอมเนาะและน้องบอมน้องยูก็สิขอติดรถเพิ่นกลับไปนำ
แม่น คือ แม่นคือมีเอื้อยแอดไอ้ตุ้ยเนาะจะกลับบ้านเนาะก็เลยขอติดรถเพิ่นกลับไปนำเพราะว่าเพิ่นจะไปส่งเครื่องอยู่บ้านเพิ่นแหละทุกคนก็เพิ่นก็จะไปแต่เช้าเนาะเพราะว่าไปฮอดบ้านก็ประมาณ 7-8 โมงเพิ่นก็จะเอาเครื่องลงให้ลูกค้าสิประมาณนี้เนาะทุกคนก็เช้าโพด <laughs>
<laughs> ก็เช้าโพดนัดกันแต่ตอน3 โมงทุกคน <laughs> 3 โมงตอนนี้4
4 โมงครึ่ง
โมงสิฮอด5 โมงแล้ว5 โมงอีหลีได้จักหน่อยเพิ่นมาฮอดเพิ่นว่า5
ฮอดแล้ว
โมงปลายแล้วอ้ายสิ5 โมงจับเนาะ5 โมงยัง5 โมงยังเดี๋ยวอ้ายฮอดเพิ่นว่าไปเด๋ยวเราก็สิไปกลับบ้านไปเนาะแล้วก็
ไปทุกคนี นั่งทารถคุณแม่สิกลับบ้านอยู่
ตอนนี้รถยังบ่มา <laughs> เดี๋ยวเราก็สิไปเบิ่งอาการของพ่อกิเนาะหลังจากที่ลูกสาวกลับบ้านกับหลานกลับบ้านอีหยัง
ยัด แม่น เออ
สิต่างกันความรู้สึกกันนะ
มันสิแตกต่างกันเนาะทุกคน แล้วก็ไปเบิ่งบรรยากาศเนาะว่าจะมีไผแว่มาเนาะทุกคน หลังจากที่เอาหลานมาเนาะเอาหลานกลับบ้านไปทุกคนเดี๋ยวนั่งท่ารถอีกต่อไปเนาะ
ตอนนี้ก็ระแวงระแวงเนาะทุกคนเพราะว่านั่งอยู่แถวนี้นะมันมีแต่น้องบอมกับน้องยูเนาะ <laughs> ไปได้บ่ทุกคนตอนนี้รถก็มาฮอดแล้วเนาะดีแต่ว่ามาฮอดนี่ทางเปรี้ยวหมดทุกคน นี่เนาะ ไปเดี๋ยวเราสิขอตัวขึ้นก่อนเด้อเนาะ อันนี้ก็คือรถเพิ่นไปส่งเครื่องเนาะส่งเครื่อง แบบขนมขนมอีหยังอะไรทำไมเลยเนาะเพิ่นเป็นคนรับส่งเครื่องไปบ้านเนาะทุกคนไปออกเดินทาง ออกเดินทางกลับบ้านกันจ้ะพี่น้อง ตอนนี้เราก็เริ่มออกเดินทางเลยเนาะ คือบอกกันเลยว่าตื่นเต้นสุดๆเลยเนาะทุกคนออกเดินทางตอนดึกดื่นเลยเนาะออกก่อนแม่กับอายเนาะ ดีใจได้ไม่นาน เฮาก็ต้องท้อกับถนน โอ้โห บอกเลยว่ามีแต่ขุมเนาะ เบิ่งแต่ละคน <laughs> ปานเต้นอยู่บนรถเลยทุกคน เบิ่งคนเฮาดอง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 อยู่ โอ้ย ทั้งม่วนทั้งเศร้าเนาะ <laughs> ไปพร้อมๆกันเลย น้องบอมเฮาแบบนอน เพิ่นตื่นเช้าเนาะ มื้อเช้านี้ เพิ่นก็เลยนอนแบบไม่รู้ตัวว่ามีคนแอบถ่ายเขานอนอยู่
ทุกคน คือหลังจากที่มาบ่ทันฮอดบ้านซ้ำเนาะ ก็คือเกิดอุปสรรคแล้ว ก็คือรถมีปัญหาหน่อยหนึ่งเนาะ ก็เลยเอารถเข้าอู่
เอารถมาปัวก่อน
<laughs> เอารถมาใส่น้ำ
ตอนนี้รถยังบ่สบาย ใส่น้ำรถก่อนจึงออกเดินทางได้
อันนั้นแหละดาด ก็คืออันนี้เนาะทุกคน มันดาด มัน
อันนี้เนาะ มันก็
โกบมัน
ฟากนั่น มันอีบกัน ขี่รถไปแล้วมันดังอีดอีดอีด แต่ว่าบ่เป็นใดดอก บ่เป็นเด้อดอกเนาะ ถ้าว่าขี่แบบอยู่ทางแบบทางจังซี้นะทุกคน ถ้าเข้าไปขี่อยู่ทางในบ้านเฮาแล้ว โอ้โห
ทางเข้าบ้านเฮา
ทางเข้าบ้านเฮาแล้วบ่อยากสิเว้าแล้วแหละ เฮาก็เลยว่าต้องเข้าอู่มาแปลงเนาะ หลังจากที่เพิ่นแปลงไปได้สักพักหนึ่งเนาะทุกคน เฮาก็ฮู้สาเหตุละว่ามันเป็นหยังเนาะ ก็คือมีข้างในเนาะ ข้างในรถจุกองเนาะ มันมีอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ หัก เฮาก็เลยว่าต้องจำใจอยู่ต่อแล้ว ตอนนี้คือจะกลับบ้านได้หรือไม่ทุกคน
ได้กลับบ้านไว กลับบ้านช้า
นี่เนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิท่าเบิ่งก่อนว่าตอนนี้เฮายังสิถามเพิ่นว่าเพิ่นยังมีบ่ ถ้าเพิ่นบ่มีก็คือจบเลย รถไปต่อไม่ได้ <laughs> ตอนนี้ก็คือได้ม้างแล้วทุกคน ล่าสุด เพราะว่าอะไหล่ทางในหักเนาะ แล้วเพิ่นสิลองเอาตัวใหม่ใส่ ก็บ่ฮู้ว่าตัวใหม่หั้นสิถืกกันอีกบ่เนาะ เพราะว่าตัวใหญ่หั้นมันแบบคล้ายๆ คือแบบว่ามันจะใหญ่กว่าอีกตัวใหม่หั้นเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน นั่งท่าต่อไปทุกคน ตอนนี้เพิ่นกำลังม้างคือเฮายังแปลงเฮาอยู่เนาะ นี่ โอ้โห งะม้างเมื่อกี้กะนั่งอยู่นี่ได้โดนเติบไปได้ 10 นาทีผ่านไปแล้วเนาะ เดี๋ยวลุ้นกันว่าน้องแฝดสิได้ออกเมือตอนจักโมงเนาะ มาไวฮอดช้า <laughs> ทุกคนเข้าใจ ทุกคนอาจจะฮู้เนาะ ใผที่มาไว คืออยากไวให้คลาน อยากนานให้แล่น เพิ่นว่า คำสุภาษิตเนาะ ก็คือผู้ที่มาช้านะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นอันเป็นจั่งใด แต่ว่าเพิ่นสิฮอดไวก่อนเฮาเนาะ แต่เฮาหั้นเป็นคนที่ออกมาไว แล้วเฮาก็ฮอดช้าอีก <laughs>
อุ้ยเล็กงาม
11:11 นาทีทุกคน
เลขพอดีงามทุกคน เป็นเวลาที่เราจะกินข้าวเช้าเนาะ <laughs> คิดว่ามันจะแล้วไวเนาะแต่ว่าก็นานแล้วทุกคน คือแบกรถตอนนี้ก็ยังบ่ทันแล้วก็เลยพากันมากินข้าว
ตอน เฮาแปลงรถแต่ตอน7 โมงเนาะเฮาก็คิดว่าสิแล้วไว้ก็ไปกินปิ้งเป็ดอยู่งานพุ่นแล้วเว้ย <laughs> แต่ตอนนี้ก็11โมงแล้วเฮาก็เลยว่ามากินข้าวเปียกก่อนเนาะทุกคนก่อนสิออกเดินทางอีกรอบสอง
เนาะ
ก็คือยังแปลงบ่แล้วแล้วตอนนี้คือเพิ่นทันได้อันอะไรแล้วเนาะทุกคนเมื่อกี้นี้เซาะอยู่
เมื่อกี้นี้เกือบบ่ได้เมื่อเนาะเพราะว่าเพิ่นซอกอะไรเกือบบ่ได้
มึงหน้าเฮาก็สิซูมๆเนี่ยเพราะว่าตื่นเช้าๆมาเลย <laughs> โอเคเนาะทุกคนเดี๋ยวเฮาสิขอตัวกินข้าวเปียกก่อนเลยเนาะอาหารเช้าในมื้อนี้ เอามาตามอยู่ <laughs> ทุกคนหลังจากที่เฮากินข้าวเปียกแล้วเนาะเฮาก็กลับมาแล้วเพิ่นก็แปลงรถ
พอดีแปลงรถแล้ว
พอดีแปลงรถแล้วแล้วตอนนี้เฮาก็สิออกเดินทางกลับบ้าน อันตอนแรกเฮาว่าสิฮอดไวเนาะทุกคนแต่ก็ฮอด
ฮอดก่อนพ่อฮอดก่อนแม่
แม่ฮอดก่อนแล้ววันนี้นะ <laughs> เมื่อกี้นี่แม่โทรมาว่าแม่หันสิ ใกล้สิฮอดทางเข้าบ้านแล้วเนาะอุ้ยฝนตกอีก
เครื่องบ่เปียกติไอ้ตุ้ย
ฝนก็พัดตกบัดนี้ คักหลาย
คันเฮาเมื่อนะอีแม่เฮาได้แข่งฝนเมื่อ
เออทำงานแม่นี่ได้แข่งฝนเพราะว่านางท้ายรถเด้ ไปทุกคนเดี๋ยวเฮาก็สิเมื่อละ
อ๋อสนะ ยังสิ
เพิ่นฮอดอันนั้นได้ค่ะอัน
เดี๋ยวเฮาก็สิเมื่อแล้ว
กะไลอะดิ
เอ้าไว้แท้
ก็ไปเบิ่งอาการพ่อเนาะ พ่อ
มาแล้วพอ10 นาที 20นาที
หลังจากพ่อเห็นหลานกับพ่อเห็นน้องแฝดพ่อความแตกต่างที่จำได้เนาะทุกคน
โอ้ยน้องแฝดน่ะกลายเป็นหมาตกค้อนแล้วนะ
มาเงาอะ
เพราะว่าพ่อหั่นน่ะ อัน
โทรหาเช้าแลงเลยตอนบ่มีหลานนั่นน่ะโทรหา
บ่ มือหนึ่ง มือหนึ่งโทรหา3-4เทื่อผมได้
เออ
จัน 11 12โมงก็โทรมา
บ่ ตอนบ่มีหลานนั่นน่ะโทรหาอันลูกสาวน่ะ มือละสามสิมือละสองสามเทื่อบัดมีหลานแล้วลูกสาวบ่โทรเลย
เออ
<laughs> โทรหาหลานพุ่นโตเด็กส่ำเด็กก็โทรหา เฮาหลังจากที่เฮาขี่มาได้สักพักหนึ่งเนาะทุกคนก็บ่ฮอด5 นาทีปลายเลยเนาะนี่เฮาก็เข้า มาทางเข้าบ้านแล้วเด้อทุกคน อยู่พูนเนาะทุกคนอาจจะถามว่าไปทางใดอันนั้นนะมันไปทางใดแท้ไอ้ตุ้ยทางนั้น
ภาคใต้
ทางเชียงขวาง
<laughs> ภาคใต้วะ
ภาคใต้เส้น13ใต้
อ๋อ ประมาณนั้นเนาะทุกคนแล้วก็ต้องโอ่งเข้าเส้นนี้เด้อค่ะสิฮอดลองสานเนาะถ้าว่าไปเส้นอื่นมันอาจจะไกลเส้นนี้เป็นเส้นลัดแล้วก็โอ้โห <laughs> เส้นทางก็สิแบบ
ไปไกล ตอนนี้
สู้ซนแฮงอะนะ
เดี๋ยวมาเบิ่งเส้นทางกันทางเข้าหมู่บ้านค่ะทุกคนทางเข้าเมืองหนองสานค่ะจะเป็นยังไง <laughs> ไม่ได้มาตั้งว่าเดือนหนึ่งมันได้
เออพอดีครบได้เนาะครบเดือนได้เนาะเฮาเมื่อนะ
เออ
ครบเดือนมาอีกละอย่างน้อยก็ท้ายเดือนเข้ามาหน่อยตัวอีกแล้ว <laughs> ເສັ້ນທາງສາຍນີ້ກໍຊິມີລົດໃຫຍ່ທ່ຽວດຸແບບນີ້ເນາະທຸກຄົນ ທ່ຽວບໍ່ຂາດເລີຍ ທ່ຽວໄດ້ຕະຫຼອດນາທີ. ເອີຍ
ໂອ້ຍ
ວ່າແຕ່ຮອດ ວ່າແຕ່ຮອດກໍຂາດລົດນີ້ນະ. ໂອ້ໂຫ ເສັ້ນທາງ
ຄືອັນເທົ່າອັນນີ້ກໍເທົ່າອັນນີ້ກໍ ອັນບ່າວນ້ອຍຖ່າຍຄລິບນຳນະ.
ຫາກະແປງລົດມາມາດໆ <laughs> ມາລຸຍຂຸມອີກລະ. ລົດແກ່ແຮ່ກໍຊິທ່ຽວຢູ່ປະມານນີ້ເນາະທຸກຄົນ. ທາງຫຼັງກໍມາ ທາງໜ້າກໍມາ ຕ້ອງລະວັງແບບນີ້ແຫຼະເນາະ. ລົດເຈົ້າ
ຂີ່ມາມັນມື່ນເສຍເຫຼືອບໆ
ເຈືອກໄປຫ້ອງເລີຍ.
ເບກ ພໍດີລົດກໍມາແລ້ວ ເຂົ້າແຄມເລີຍ ພໍແຕ່ຕີຊີ້ນະ ເບກຈືດກັບມັນມື່ນເນາະ. ລາກລໍ້ຕົກລົງ ມັນບືນຂຶ້ນ
ໂອ້ ທຸກຄົນ
ພໍດີລົດ
ຄືທາງນີ້ເຮັງກວ່າທີ່ຄິດອີກເດີນະ.
ໂອ້ ເພິ່ນກໍເກດໃຫ້ເດ້ນະ.
ເພິ່ນແທກທາງ ກວດທາງ.
ເພາະວ່າຝົນຕົກເນາະ ເພາະວ່າຢູ່ລ່ອງຊານຊ່ວງນີ້ຕົກດຸຂະໜາດເລີຍພຸ້ນນະ. ເບິ່ງເສັ້ນທາງກໍຈົນວ່າເຫຼື້ອມປິງໆໂລດ.
ໂອ້
ບໍ່ໄດ້ມາລ່ອງຊານດົນລະ ເດືອນໜຶ່ງ
ຜະລິດບໍ່ທັນເດ້.
ເບິ່ງຝົນຕົກກໍນ້ຳສຸ ເບິ່ງຝົນຕົກນ້ຳສຸທາງ. ຕັດພາບໄປອີກທີກໍຕອນນີ້ກໍອີກໜ້ອຍດຽວທຸກຄົນ ອີກໜ້ອຍດຽວເຫັນໝູ່ບ້ານແລ້ວ ເຫັນນັ້ນເມືອງລ່ອງຊານແລ້ວທຸກຄົນ ຮອດເມືອງລ່ອງຊານແລ້ວ. ອັນນີ້ກໍຮອດແລ້ວນະ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ເຫັນເຮືອນຄົນໜ້ອຍໜຶ່ງຊື່ໆ ໄປປານຂີ້ຕົວະໂລດ. ເບິ່ງລົດຄັນນີ້ທຸກຄົນ ຕັ້ງແຕ່ສະໄໝ ໂອ້ຍ ນ້ອງແຟດຂຶ້ນເມືອວຽງທຳອິດກໍຍັງເຫັນຢູ່ເນາະ ຕອນນີ້ກໍຍັງເຫັນຢູ່ ໄດ້ 2 ເດືອນປາຍລະ ບໍ່ຮູ້ວ່າເປັນຫຍັງເນາະ. ຮອດແລ້ວເດີລ່ອງຊານ ຮອດປຶບຝົນຕົກປັບໂລດ.
ຝົນຕົກຫວາ?
ເອີ ເຫັນວ່າຫັ້ນມີຜູ້ຍົມມານີ້. ໂອ້ຍ ເນາະ ເນາະ. ອັນນີ້ກໍຝົນຕົກກ່ອນ ຝົນຫາກະເຊົາ.
ປ້າ ມາທາງບ່ອນນີ້ຍັງເຫັນຄັກ. ຄັນໄປຫຼິ້ນແລ້ວຝົນຕົກນີ້ແຫຼະ ໂອ້ ຄິດຍາກແຫຼະ.
ປາແດນກໍຄິດຍາກຢູ່ເດ້ ຄັນມັນຮ້ອນນີ້. ລ້ຽວໄປແລ້ວເຫັນແຕ່ສວນຢາງເນາະ ສວນຢາງຫຼາຍກວ່າໝູ່.
ບໍ່ເຫັນຈອດຢູ່ໃສ ມາເຂົ້າມາກ່ອນ.
ເຮົາເດ້ ລົດຄັນນີ້ນະ.
ເອີຍ ກາຍຢູ່ຊັ້ນນະ ເອົາຄົນລະຄັນຊັ້ນນະ ຄືເອົາລົດຟອດ.
ບໍ່ນະ ຊິຟອດ.
ຕອນນີ້ຄື
ຄັນນີ້ແມ່
ຕອນນີ້ຄືເຮົາເຫັນກັນແລ້ວທຸກຄົນ ນີ້
ແມ່ນລະບໍ່
ຜູ້ນີ້ແຫຼະມາສົ່ງນະ.
ຜູ້ໃສ່ແວ່ນຕາ
ຜູ້ໃສ່ແວ່ນຕາ ເພາະລາວເສຍເດ້ ລາວບໍ່ໄດ້ມາສົ່ງ ແລ້ວຜູ້ນີ້ມາສົ່ງ.
ໂອ້ ເອົາຄົນລົດຟອດ ແຕ່ລົດຄັນນີ້ກໍກາຍບາງໜຶ່ງນີ້.
ແຕ່ບັດນີ້ເຮົາກໍຊິກັບເມືອພ້ອມເພິ່ນເນາະ ບັດນີ້ເນາະ ຊິກັບເມືອໄປພ້ອມເພິ່ນເລີຍ. ໂອ້ ມາຮອດພ້ອມກັນຊັ້ນນະ. ຕອນນີ້ອ້າຍຕຸ້ຍເພິ່ນກະມາສົ່ງເຮົາຮອດນີ້ເນາະທຸກຄົນ ແຕ່ເຮົາກໍວ່າຊິໄປຮອດເຮືອນເພິ່ນພຸ້ນແຫຼະເນາະ ແຕ່ວ່າຄືເພິ່ນຊິໄປລົງເຄື່ອງໃຫ້ເຂົາເຈົ້າກ່ອນເນາະ ເຮົາກໍເລີຍວ່າ ເມືອນຳອັນແມ່ກໍໄດ້ ເພາະວ່າມາຮອດພີ້ແລ້ວ ອີກໜ້ອຍດຽວກໍໃກ້ຊິຮອດບ້ານເນາະ ເພາະວ່າເປັນຫຍັງນ້ອງແຟດຄືບໍ່ເມືອນຳເພິ່ນ ນີ້ທຸກຄົນ ອັນເມືອບໍ່ໄດ້ນີ້ແຫຼະເນາະ ເຕັມເລີຍທາງຫຼັງນະ ທາງໜ້າກໍເຕັມ ໄປ.
ອີແມ່ແທ້ ຕອນມາອີແມ່ກ່ອນ ອີແມ່ຊິເບິ່ງລູກເດີ ນັ່ງຂ້າອີແມ່ບໍ ມາຕໍ່ມາອີແມ່ຮັກແລ້ວເອີຍ ລູກຊິເບິ່ງອີແມ່ເດີ ມານັ່ງຂ້າບໍ ອີແມ່ ຮາກອອກສວກ ສວກ ສວກ.
ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຊິກຽມເມືອຮອດເຮືອນແລ້ວເນາະ ອີກປະມານ 5 ນາທີເນາະ 5 ນາທີກໍຮອດເຮືອນແລ້ວທຸກຄົນ. ດຽວໄປເບິ່ງອາການຂອງພໍ່ເນາະ ດຽວໄປເບິ່ງອາການຂອງພໍ່ເນາະ ມາເບິ່ງວ່າພໍ່ຊິມີປະຕິກິລິຍາແບບໃດເນາະທຸກຄົນ ຫຼັງຈາກເຫັນຫຼານເນາະ.
ອ້າວ ເຈົ້າມາຮອດດົນແລ້ວຫວາ?
ໂອ້ໂຫ ເບິ່ງແຕ່ລະຄົນມາລໍຮັບເອົາ ລໍຮັບເອົານ້ອງແຟດເນາະທຸກຄົນ <laughs> ລໍຮັບເອົານ້ອງແຟດ ເພິ່ນວ່າ.
ໂອ້ ດີໃຈເດ້ເນາະ ເພິ່ນມາຖ້າຮັບເອົາເຮົາເນາະ.
ໂອ້ ເພິ່ນມາຖ້າຮັບເອົາເຮົາໄດ້ນີ້ນະ. ໂອ້ ພຸ້ນນະ.
ຢ່າໄປໄກຫຼາຍ.
ມາຮັບເອົາເຮົາຫວາ? ມາ ລົງມາ. ຮອດເຮືອນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວທຸກຄົນ. ຫຼານເຈົ້າບໍ່ມາເດີ ຫຼານເຈົ້ານະ. ເອົາແທ້
ໄວຈະບໍ່ໄວ ມັນມາຮັບປະຕູມັນນະ.
ແມ່ນຫວາ? ມາຫວາ? ໂອ້ ມັນຮອດແລ້ວເດນີ້ນະ. <laughs> ຢູ່ໆ ເຮົາກໍຖືກຮ້າຍດ້ວຍຊ້ຳທຸກຄົນ ວ່າຫຼານເພິ່ນບໍ່ມາ ເຮົາຮະ ຈອດຮ້າຍເຮົາບອມ <laughs> ສະວ່າຫຼານຊະບໍ່ມາ ສະວ່າຢ່າໄປລົມແນວນັ້ນ ກູມາຮັບຢູ່ນີ້ແລ້ວ <laughs> ເປັນວ່າຫົວໜ້າ ເຮົາເປັນໝາຫົວເນົ່າແລ້ວທຸກຄົນ. ພຸ້ນ ຕອນນີ້ຄືເພິ່ນເຫັນຫຼານ ເພິ່ນກໍເຂົ້າໄປຮອດພຸ້ນລະ ພຸ້ນນະ ປາບ ເຂົ້າໄປຮອດພຸ້ນລະ ແທນທີ່ເຊົາບໍ່ໄດ້ຫາເຮົາໄດ້ບອມ ພຸ້ນ ມາພີ້ ມາພີ້ ຫຼານ ສະຮ້ອງສະວ່າ ບອກເພິ່ນຮ້ອງຫຼານເພິ່ນ ມາພີ້ ມາພີ້ຫຼານ ແລ້ວວ່າສຸດໄປຮອດພຸ້ນລະ ພາຫຼານຈະໄປເບິ່ງບ່ອນນອນຫຼານລະປະ <laughs> ຕັດພາບມາທີ່ເຮົາ ອັນເດີກໍຍັງບໍ່ເບິ່ງຊ້ຳ.
ເບິ່ງ ພາກັນກຽມຟານມັດແຂນໄປມັດແຂນຫຼານເລີຍ.
ຮ້ອງເອົາຫຼານລະ ມາແລ້ວ ຮອດເຮືອນແລ້ວ. ທຸກຄົນມາແບບສະພາບເມື່ອຍແຮງເນາະ. ຕອນນີ້ກໍເປັນເວລາ 1 ໂມງ ດຽວເບິ່ງກ່ອນ 1 ໂມງ 1 ໂມງ 36 ນາທີທຸກຄົນ.
ໂອ້ຍ ຄິດຮອດເດ້.
ໂອ້ <laughs> ໄມ່ມີวี่ແວວ.
ຄິດຮອດເດ້.
ເບິ່ງແມ່ວ່າເພິ່ນບໍ່ໄປ.
ໂອ້ຍ ໜ້າຫົວເນົ່າເລີຍ.
ເພິ່ນມາຫົວເນົ່າແລ້ວ ກູບອກແລ້ວ. ລ່າສຸດຂໍກອດເພິ່ນກໍເບີກອດແລ້ວ ເພິ່ນຫຼີກໂຕອອກລະ. 1 ໂມງ 36 ນາທີລະ.
ຄືເຮົາມາແຕ່ 4 ໂມງເຊົ້າເນາະ.
ນ້ອງແຝດອອກມາກ່ອນພໍ່ ອອກມາແຕ່ຕອນ 4 ໂມງເຊົ້າ. ອອກມາກ່ອນແມ່ກັບອັນເອື້ອຍເນາະ ແລ້ວສຸດທ້າຍກໍເຂົ້າມາພ້ອມກັນ ເພາະວ່າເພິ່ນເຫັນເຮົາຢູ່ທາງລົງຄ້ອຍ ເພິ່ນວ່າ
ເຮົາບໍ່ເຫັນເພິ່ນ.
ເຮົານອນ.
ໂອເຄເນາະທຸກຄົນ ຕອນນີ້ກໍມາຮອດເຮືອນຮອດຊານຢ່າງເປັນທີ່ປອດໄພແລ້ວເນາະ. ຕອນນີ້ເພິ່ນກໍພາກັນໄປມັດແຂນເອົາຫຼານເນາະ ເພາະວ່າເອົາຫຼານມາເຮືອນ ເອົາຮັບຂວັນຫຼານມາເນາະ. ແມ່ນ ໄປທຸກຄົນ ດຽວກໍຊິປະມານນີ້ກ່ອນເນາະ ກໍຊິເກັບເຄື່ອງກ່ອນ ເພາະວ່າຕອນນີ້ເພິ່ນກໍຊິຫາເຂົ້າກິນສວຍເນາະ ເພາະວ່າມັນເປັນຕອນບ່າຍແລ້ວ. ນ້ອງບອມນ້ອງຢູກໍຫິວເຂົ້າຄືກັນເນາະ ເພິ່ງຈະກິນເຂົ້າ ແຕ່ວ່າຫິວເຂົ້າອີກແລ້ວ. <laughs> ຕອນນີ້ເຮົາກໍຊິ ນີ້ ອາຫານຫຼັກໆ ເພິ່ນກຽມໄວ້ຖ້າ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ກຽມໄວ້ຖ້າເຮົາ.
ເພິ່ນກຽມຖ້າຫຼານເພິ່ນ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ກຽມຖ້າເຮົາ.
ເບິ່ງເດີທຸກຄົນ ອາຫານມື້ນີ້ນະ ປາ
ຫ້າມກິນເດີ ຄົນບໍ່ສຳຄັນ. ຫຼັງຈາກທີ່ຫຼານມາຮອດແລ້ວເນາະ ຜູ້ເຖົ້າຜູ້ແກ່ຂອງຕູ້ປູ່ຕູ້ຍ່າເພິ່ນເດ້ເນາະ ຕູ້ທວດ ອັນນີ້ເນາະ ນ້ອງບອມເນາະ ຕູ້ທວດເພິ່ນເນາະ ອັນນີ້ເນາະ ຕູ້ທວດ ເພິ່ນກໍໄດ້ມາມັດແຂນຮັບຕ້ອນຂວັນຫຼານເນາະທຸກຄົນ ມາຮອດເຮືອນລະ ຕູ້ທວດມາມັດແຂນເອົາ. ມາຢ້ຽມເຊົ້າ ຢ້ຽມສວຍ ຢ້ຽມແລງ ວ່າແຕ່ຫຼານມາຮອດ ເພິ່ນມາຢ້ຽມເບິ່ງພຸ້ນນະທຸກຄົນ ເພິ່ນມາຢ້ຽມເບິ່ງຫຼານເພິ່ນ. ເຈົ້າກໍເຮີອີພໍ່ເບິ່ງແດ່ເດ້ <laughs> ເຈົ້າກໍຢາກເຫັນຫຼານຊະເນາະ <laughs> ແຮງຢາກເບິ່ງແລ້ວເມຍພັດປິ່ນໜີ. ອາກາດກໍຊິປະມານນີ້ເລີຍ ສອງຜົວເມຍເຮີຫຼານຄົນແລກເນາະ <laughs> ສອງຕູ້ເຖົ້າເພິ່ນ.
หลังจากที่พวกเรามาฮอดเนาะทุกคน เฮาก็ได้หาข้าวหาน้ำให้เพิ่นกินเนาะ เพิ่นก็ได้ คนที่มาส่งพวกเฮาเพิ่นก็ได้กลับแล้ว หลังจากนี้เฮาก็ได้อาบน้ำให้เอื้อยของเฮา แล้วก็ให้แอน้อยเนาะ เป็นที่เรียบร้อยละ ตอนนี้น้องบอมน้องยูก็สิมากินข้าวเนาะทุกคน
ก่อนสิแล้วเวียกแต่ละอันแฮงเนาะทุกคน กลับมาแล้วก็วุ่นวาย
ตอนนี้เป็นเวลาสิฮอด
3 โมงครึ่งละ
แม่น
พ่อกับแม่หั้นเห่อหลานแฮง โอ้ย ไม่สนใจลูกเลย
หมาหัวเน่าเลยทุกคน บ่ถามอีกได้ว่าลูกกินข้าวแล้วบ่ จนฮอด 3 โมงลูกจึงได้กินข้าวนะทุกคน อู้ ตายแล้ว น้องบอมก็เอ็ดเยาะเว้าหยอก เพราะว่าสิกลับมื้ออื่นนี่ละเด้อ
กลับ
มื้อแลงละเด้อ เครียดแฮงละ ข้าวน้ำก็บ่เอิ้นกิน บ่ถามจักคำว่าลูกกินข้าวแล้ววะ บ่ถามว่าลูกเมื่อยบ่ น้องพ่อว่า อันซั่นสิมาอีกเด้อ ว่าซั่นทุกคน <laughs> อันซั่นสิมาอีกเด้อเพิ่นว่า ก็คือคนที่มาส่งเฮาเพิ่นก็ได้กลับ เพิ่นบ่ได้กลับเวียงทุกคน เพิ่นหั้นกลับไปเสียงขวางเนาะ คนที่ทำอิดที่เพิ่นจะมาส่งเฮาหั้นน่ะ เพิ่นหั้นแม่นไปอัน พ่อเพิ่นได้เสียชีวิตลงทุกคน เพิ่นก็ได้กลับไปเสียงขวางเนาะ
ไปกินทาน แม่น ไปส่งสการ ไปกินทาน
ผู้ที่สองเพิ่นมาส่งเฮา เพิ่นก็ได้ไปเสียงขวาง ไปส่งสการพ่อของผู้ที่จะมาส่งเฮาผู้ทำอิดหั้น
ผู้ทำอิดหั้นบ่ได้มาซ้ำ แล้วเพิ่นก็เลยว่ายกเลิกผู้นั้น แล้วให้ผู้อื่นมาส่งแทนเนาะ แม่น เอ็ดคือเพิ่นผู้อื่นมาส่งแทน เฮาขอเพิ่นมาส่ง
ก็โอเคเนาะทุกคน คลิปวิดีโอนี้ก็สิจบไปเพียงเท่านี้เนาะ ฝากทุกคนรอติดตาม EP หน้าเนาะว่าการนั่งกำที่ฝั่งลาวเฮาเป็นจั่งใดเนาะทุกคน นี่ตอนนี้ก็มีแขกผู้หนึ่งมาเนาะทุกคน เดี๋ยวให้เบิ่งเด้อ อันนี้ก็เป็นสมุนของเฮาเนาะ โอ้ ทุกคน
มารอต้อนรับสมุนน้อย โอ้ หลายแฮง
หอบฟืนท่าหลานอีกได๋ หอบฟืนท่าหลานอีกเพิ่นว่า
เพิ่นดีใจได้หลาน
เอิ้นน้องเนาะ
บ่ฮู้เด้ โอเคเนาะทุกคน บายเด้อ อามวย บายเด้อ